วีลค in ัมม์ทูเจดีเอ็มมอเตอร์วีฟยูโก้ทูเดสติเนชันฟอร์เดอะเลตเตสออโตโมทีฟอินไซต์อินเด็บคาร์รีวิวและเอทัสต์ออฟเอนทูเซียร์สปิริตเราจะนำรายละเอียดลงตัวของรถที่ถูกพูดถึงมากที่สุดจากทั่วโลกมาผสมผสานความหลงใหลในการวิศวกรรมกับความสุดยอดของสมรรถนะและสไตล์วันนี้เราจะดำดิ่งเข้าไปในรถที่กำลังเป็นที่สนใจในกลุ่มซีดานขนาดกลาง2250บาร์มรุ่นนี้มีการกลับมาใช้สัญลักษณ์ที่เป็นตำนาน แอนฟอร์ดอีส์แมกกิ่งชัวร์อิสตันอัลนอตโอลี่วิดอิสโนสโตจิกเนมวัดอัลโซวิดอิสโมเดิร์ลเอนจิเนียริงแอนด์อัพสเกลฟีเจอร์เดอะสองพันยี่สิบห้าฟอร์บรอมแฮส์บีนโพไซชันเนตแอสเอพรีเมียมออฟเฟริงอินฟอร์ดไลอัพไอมิงทูวิดเดอะแคบบิตวินลักชัวรีแอนด์พรีดิคอลิตี้ฟอร์มเดอะเฟิร์สคลาสเดอะบรอมเรเดียสเอเซนต์ออฟเอ็กเซคิวทีฟพรีเซนต์เดอะเอ็กเทียร์ดีไซน์อีสเล็กเย็ดโบว์วิดเอบรอดกริลล์ซับเพิ่นโครเมียมเอเซนต์ อีกฟีเจอร์เล็ดแมทริกเก็ตไลท์วิดอะดัพตีฟเทคโนโลยีไดนามิกเทอร์นสิกนาลแอนด์เอคลีนฟลูอิงบอดดี้ไลท์แดชกิฟต์อินเอโมเดอร์แอโรดินามิกลุกไวเพย์นโฮมเอททูคลาสสิกอเมริกันซีดานอันเดอร์เดอะฮูดเดอะบลอมอีสคาดหวังที่จะให้บริการหลายตัวเลือกพลังงานกับความเน้นที่เทคโนโลยีไฮบริดเดอะมาตรฐานเอนจิ้นคือ2.5ลิตรเทอร์โบชาร์จ4สูบพร้อมระบบไฮบริดที่ส่งกำลังได้ถึง280แรงม้า a 3 0 l i t e r V 6 e c o b o o s t variant may be available, offering u p w a r d of 340 h o r s e p o w e r with s m o o t t h c c e l e r a t i o n and i m p r e s s i v e torque e e l l v e r y the hybrid system is to not just for efficiency but also to offer a quiet and composed driving experience ideal for long distance cruising the ride quality of the brom is where it truly distinguishes itself with an adaptive suspension system and active noise cancellation the cabin remains i s o l a t e d from road imperfection and ambient noise the steering is light yet responsive And the suspension absorbs bump effortlessly, creating a comfortable experience whether you're in the front seat or being chauffeur in the back. Optional all wheel drive enhances stability and traction in various driving conditions, and the drive models allow for a more dynamic or eco friendly ride based on your preference. Inside the cabin, the ROM embraces a luxury first approach with a minimalist but premium layout. High quality materials are used throughout, including soft cut leather, wood accent, and brushed aluminum trim. The digital dashboard feature a 15-inch infotainment screen seamlessly integrated with a 1 2 3 i n digital instrument cluster. Wireless Apple CarPlay and Android Auto come standard. And Ford's latest s n c infotainment system o f f e r intuitive control and fast response time. A premium Bang Olufsen sound system provides an immersive audio experience. And voice command function h a v e been refined to respond more naturally. Comfort features include ventilated and heated front and rear s e a t Ambient lighting with customizable color options. และเอเพอโนรามิกซันรูฟแด็ตเอ็กเทนอะครอสเมสออฟเดอร์รูฟไลท์เรือซีดบัสเซนเตอร์เบเนฟิตจากเจเนรัสลีกรูมเอเซนเตอร์คอนโทรลพาร์เนลสำหรับเครื่องมือและออดิโอเซตติ้งและอีเวนต์ออฟชั่นแนลรีคลายนิ่งซีดวิดมัสชั่งฟังชั่นในเดอร์ท็อปเทียทริมเดอะบล็อมอัลส์โอ้เอ็นด์ฟรีทั้งวิดอัมเปอร์คาร์โก้สเปซแมคกิ้งอิสุเอเทเบิลสำหรับบุญเอ็กเซคิวทีฟทรานส์พอร์ตและลองแฟมิลี่โร้ดทริปออนเดอะเซฟตี้ฟรอนด์เดอะสองพันยี่สิ เลนเซนเทริงแอซิสออโตเมติกอิมเมอร์เจนซี่เบรคกิ้งไลท์สปอร์ตมอนิทอเริงแอนด์เอสามร้อยหกสิบดีกรีคาเมราซิสเต็มเดอะอินพัชชันออฟเซมิออโตโนมัสไดรฟิงคาบิลิตี้อันโลเดอะโบรัมทูแฮนเดิลซัมไฮเวย์ไดรฟิงวิดมินิมัลไดรเวอร์อินพุตอัลลิกนิ่งวิดเดอะเคเรนเทรนออฟอินเทลเจนต์ไดรเวอร์แอซิสเทคโนโลยีว่าส์เอสเตชเชียลีโนเทเบิล about the broom is สปอร์ตคอมมิตเมนต์ to sustainability Recycled materials are used in part of the interior, and the hybrid system ensures r e d y emission without compromising on power. Future p l a n may even hint at a plug-in hybrid or fully electric variant, aligning with Ford's push toward electrification across its portfolio. Overall, the 2025 Ford Bron b r e d e f is n e a t a modern full-size sedan c a n be. It's not just a revival of a classic name, but a clear statement that Ford is still very much in the game when it comes to building comfortable, stylish, and feature-rich vehicles. เวอร์ยูดรอห์ทูอิดลักชัวรี่แอม enity สมูทเพอร์ฟอร์แมนส์ออร์ซูฟิสติเคทดีไซน์เดอร์บรอนอ็อฟเฟอร์เอคอมเพลนซิ่งแพคเกจแดสตันเอาต์อินทูเดสคราวเดตออโตโมทีฟมาร์เก็ตแทนคุณสำหรับทันที่อินทูจีดีเอ็มมอเตอร์วีฟเวอร์วีเบลเดอร์เดอะแพชชั่นฟอร์คลาสสิกแอนด์โมเดิร์นแมชชีนส์วิดดีว์ไดฟ์แอนนลิซิสแอนด์เรียลเวิร์ลอิมเพรสชันถ้าคุณพบวิดีโอเฮลพ์เอฟฟูอินฟอร์เมทีฟออร์เอนเทอร์เทนนิงเม and exclusive auto content. See you in the next video.